อาหมัด ดิยัลโล ดีพอสำหรับแมนยูหรือยังแฟนผีแดงหลายคนอาจลืมชื่อของอาหมัด ดิยัลโลไปแล้วแนวรุกสัญชาติไอวอรี่โคสต์ถูกดึงตัวมาจากอตาลันตาตั้งแต่ต้นปี 2021 ด้วยค่าตัวกว่า 37 ล้านปอนด์ในยุคของโอเลกุนนาโซชาซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มวัย 18 ปีอาหมัดถูกมองว่าเป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์ในวงการแข้งดาวรุ่งแม้ในโมงยามขณะนั้นเขามีโอกาสลงเล่นให้กับอตาลันตารวมแค่ 5 เกมเท่านั้นแม้จะเป็นดีลเพื่ออนาคตแต่สาวกยูไนเต็ดก็ต้องการเห็นเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดหลักเนื่องจากสโมสรร้างจากความสำเร็จไปนานแต่ก็นั่นแหละเด็ก 18 ปีกับเวทีที่ยิ่งใหญ่ดูเดือดอย่าง premier league อาจยังไม่พร้อมสำหรับเขาการเร่งปุ๋ยรดน้ำมากเกินไปเพื่อให้ต้นไม้เติบโตอาจไม่ใช่ผลดีสิ่งที่ยูไนเต็ดเลือกทำคือค่อยๆเจียระไนเพชรจากกาบทวีปเม็ดนี้ด้วยทรัพยากรตัวรุกริมเส้นที่มีแน่นในทีมชุดใหญ่เวลานั้นสโมสรจึงให้อาหมัดเริ่มต้นจากทีมชุดU23 เสียก่อนบ่มเพาะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆยังไม่เร่งรีบสลับกลับขึ้นมารับโอกาสจากทีมชุดใหญ่ผสมกันไปเขาลงเล่นรวมกันให้ยูไนเต็ดไป 8 เกมทำไป 1 ประตูในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่พบกับ AC มิลานฤดูกาลถัดมาภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริกและราฟ รังนิกด้วยอาการบาดเจ็บและขนาดทีมชุดใหญ่ทำให้เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงเล่นจนเลข 2 สโมสรตัดสินใจปล่อยอาหมัดไปเก็บเวลกับกลาสโกเรนเจอร์ในสกอตแลนด์แต่เหมือนเขาเองก็ไม่ได้เป็นตัวหลักเท่าที่ควรนักจนมาฤดูกาลนี้ที่สโมสรแต่งตั้งเอริกเทนฮากขึ้นมาคุมทีมซึ่งช่วง pre-season เฮดโค้ชเนเธอร์แลนด์ก็หนีบเอาอาหมัดไปทัวร์กับทีมด้วยก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจปล่อยเจ้าตัวไปเก็บประสบการณ์กับซันเดอร์แลนด์ในลีกแชมเปี้ยนชิพภายใต้การคุมทีมของโทนี่โมเบลอาหมัดค่อยๆเริ่มจากการเป็นตัวสำรองก่อนจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นจนยึดตัวจริงของทีมได้สำเร็จจวบจนปัจจุบันแม้ตำแหน่งถนัดของเขาจะเป็นตัวรุกฝั่งขวาทว่าที่ซันเดอร์แลนด์บ่อยครั้งที่เขาถูกโค้ชจับไปยืนเป็นกองหน้าตัวต่ำและเขาก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม 32 เกมผ่านอาหมัดทำไปแล้ว 11 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยกับเด็กวัยเพียง 20 ปีที่สำคัญทีมของเขายังอยู่ในสถานะลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ premier league ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงและกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจไม่แปลกที่สปอตไลท์จะฉายมาที่เขาล่าสุดเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าผมยังไม่ได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาเลยแต่ผมหวังว่าฤดูกาลหน้าผมจะได้กลับไปเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวผมเองความฝันของผมคือการได้เล่นฟุตบอลแบบสม่ำเสมอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นความฝันที่ได้ร่วมงานกับพวกเขาผมรักสโมสรแห่งนี้ เอาเข้าจริงก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากเคยให้สัมภาษณ์ถึงเหล่าดาวรุ่งที่ไปเก็บประสบการณ์สโมสรอื่นๆในช่วงตลาดซื้อขายฤดูหนาวว่าจะมีโอกาสดึงผู้เล่นที่ปล่อยยืมไปกลับมาช่วยเสริมแกร่งให้ทีมหรือไม่เทนฮากมองว่าพวกเขาต้องดึงเด็กเหล่านี้กลับมาตัวผู้เล่นต้องทำให้เขามั่นใจได้ว่าจะสามารถดีพอที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทีมชุดใหญ่ได้ผมไม่เช่นนั้นจะเป็นการทำลายโอกาสเด็กไม่ให้มีเกมลงเล่นแล้วนักเตะจะถูกหยุดการพัฒนา คำถามสำคัญคือฟอร์มของอาหมัดในตอนนี้ดูพอสำหรับยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าแล้วหรือยังเทียบเคียงตามตำแหน่งตัวรุกริมเส้นที่เวลานี้มีทั้งมาคัส แรชฟอร์ด เจดอนซันโช อเลฮันโด กานาโช อันโตนี ฟากุนโดเปยิสตี แอนโทนี เอลังกายังไม่นับเมสันกรีนวูดที่รอวันกลับมาลงสนามอีกเรียกว่าปีกยัดกันตายแม้ในรายของเอลังกามีโอกาสสูงที่หลังจบฤดูกาลนี้จะไม่อยู่ต่อกับทีมทว่ารายอื่นๆยังมีแววว่ายังอยู่ในแผนของเทนฮากเกือบทั้งหมดหากอาหมัดกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผู้เขียนยังคิดไม่ออกเช่นกันว่าเขาจะอยู่ตรงไหนในทีมจะได้โอกาสลงสนามเท่าตอนอยู่ซันเดอร์แลนด์หรือไม่แม้ต่อให้เอลังกาจะออกไปแต่ก็ไม่ได้การันตีเลยว่าอาหมัดจะได้เป็นตัวหลักเป็นไปได้หรือไม่กับขวบวัยเพียง 20 ปียูไนเต็ดจะปล่อยยืมตัวให้เขาเก็บเลเวลกับซันเดอร์แลนด์ต่ออีกสักฤดูกาลหรือหาบ้านหลังใหม่ในระดับที่สูงและเหมาะสมกับเขาเพื่อลงเล่นให้การพัฒนานักเตะไม่หยุดชะงักเสียก่อนเพราะอายุใช้งานของเด็กหนุ่มคนนี้ยังอีกไกลผู้เขียนเชื่อว่าเทนฮากและทีมงานเองก็ทำการบ้านอย่างหนักหลังบ้านในเรื่องนี้อย่างไรก็ดีในเมื่อตัวอาหมัดแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าต้องการกลับมาที่ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้ากับซีซั่นนี้ที่ยังเหลืออยู่ไม่ถึง 10 เกมสิ่งที่อาหมัดต้องทำคือแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับแนวรุกยูไนเต็ดได้พิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับการเป็นตัวหลักให้กับทีมฤดูกาลหน้าที่เหลือเทนฮากจะเป็นผู้ตัดสินใจ